สวัสดีครับวันนี้ผม Ball BBK นะครับมาพบกับการทดสอบการกินลูกอมจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับจำได้ไหมตอนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าใครได้เคยสัมผัสนะครับมันจะมีลูกอมประหลาดรสประหลาดประหลาดนะครับหลายๆสีอย่างเงี้ยครับเนี่ยเต็มเลยนะฮะเต็มเลยนะครับคราวนี้ผมได้ไปซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งยังพ้นโควิดอยู่ครับยังไม่ต้องเก็บตัวไม่ต้องกักตัวนะครับ
สปีแล้วอืม
ตอนนี้เราก็มีตอนแรกอะผมว่าจะกินคนเดียวแหละแล้วก็ค่อยอธิบายแต่คราวนี้ผมอยากนึกสนุกครับก็เลยพาเพื่อนๆมาอีกสองคนซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับ พามาครับโดยที่อยากจะให้เพื่อนทั้งสองคนมาร่วมสนุกกับผมด้วยนะครับอันนี้ทางนี้ก็คือแฟร์นะครับคุณแฟร์ทางนี้คือไม้นะครับชื่อดังในวงการรถแข่งนะครับ
อ่า
ของผมบอลนะครับ BBK ที่ ชอบเล่นเกมโฮไคมากแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับวันนี้อันนี้รูปกล่องนะครับรูปกล่องจะเป็นอย่างนี้อ่ะ
อืม
รูปกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรามีเฉลยครับซึ่งเฉลยเนี่ยผมอ่านไม่ออกครับมันเป็นภาษาญี่ปุ่นครับใครทราบก็เก็บไว้ในใจนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่า จะรู้สึกกันยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเฉลยนะครับเฉลย
อ่ะของผมแล้วมา
มาครับคราวนี้ คราวนี้ผมเนี่ย แยกไว้แล้วนะครับ แยกไว้แล้วหลายๆสีนะครับก็เลยแยกสีที่ค่อนข้าง คิดว่าไม่ซ้ำแล้วอะเออแล้วก็มาเทสกันกับเพื่อนครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนแรกอะเราเห็นสีเนี้ยเราอยากกิน
อืม
เอาสีฟ้าก่อนเลย
เออ
สีฟ้าสีฟ้า
เฮ้ยคุณใช้หลักการของสีอ่อนว่ามันปลอดภัยนี่หว่า
ใช่คือสีอ่อนอ่ะผมว่าปลอดภัยนะครับ
เออ
อ่ะก่อน
มันคือ
อือหือ
มีหือด้วย
อืม <laughs> มัน จะว่าไงดีวะ
เหมือนอะไรเหมือนอะไร
มันเหมือนมิ้นมิ้น
อืม
มันเหมือนมิ้นมิ้น
โพยอยู่ไหนครับผมขอโพยนะ
โพยอ่ะโพยโพยช่วยดูหน่อย
มินมิน
มิ้นมิ้นผมว่ามันคือมิ้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีเอฟ
อ่ะเพื่อนเฉลยให้หน่อยอ่ะผมเดี๋ยวเฉลยมาแล้ว มันมันมันหอมหอมแปลกๆสีนี้สีนี้ใช่สีฟ้า
เดี๋ยวสีนี้ป่ะ อ๋อโอเค
ที่อ่านมาก็นะ สบู่
ใช่มันคือสบู่
จริงป่ะ
มัน
จริง
กูว่าแม่งมันมิ้นท์อ่ะมันเหมือนมิ้นท์มากอ่ะ
คือสบู่ รสสบู่
ไม่พอบอกสบู่นึกถึงอะไรรู้ไหม
ซุป
เออ
ไอติมวอลไงเรนโบว์อ่ะ
อ๋อไอเรนโบว์สีสวยๆนะเป็นแท่งๆจริงป่ะ
เออเมื่อ เมื่อก่อนเด็กๆชอบเรียกว่าสบู่ จริงรู้ว่าทำไมเรียกสบู่
ทำไม
เมื่อก่อนอ่ะแบบ ชาวบ้านเงี้ยจะซื้อสบู่หลายยี่ห้อมาแล้วพอมันเหลือก้อนเล็กๆอ่ะเขาจะ
อืม
เอาไปเปาะ
โปะรวมกัน
อ๋อ
เออมันเลย
แล้วมันก็เป็นสีอย่างนั้นอืม
ใช่ไอไอติมของวอลเรนโบว์มันเลยถูกเรียกว่าสบู่
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้ความรู้ใหม่
อ่านั่นแหละ
สุดยอดนะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ที่อื่นเรียกเหมือนกันไหมแต่ที่นี่เรียกงี้
อ่ะ เออเราก็เรียกเรนโบว์นะปกติ
ไม่รู้ที่นี่เรียกสบู่
ไอติมสบู่
อ่ะ
อ่ะผมต่อใช่ไหม
อ่าใช่ครับเดี๋ยวจะให้ไม้เฉลยแล้วก็สลับกันไปอ่ะสลับกันไปขำๆนะ
อ่า นั้นผมเลือกเป็นกลับทางแล้วกันเมื่อกี้เขาสีอ่อนผมเอาสีเข้มก่อนเลย
เนี่ย
ฉัน
สีเข้ม
เออ
เลือกนายแล้วกัน
ฉันเลือกนายอ่า
นี่ ฉันเลือกไหนเหมือน อะไรถั่ว ถั่วแดง
สีแดงสี
ถั่วแดง
มองโลกในแง่ดี
ดำๆมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน
ดมก่อน ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นนะพูดแล้วไม่มีกลิ่น
เออไม่ไม่กินหรอก
ไม่มีกลิ่นเลย
เออ
เดาอะไรเขาไม่ได้เลย
งับครับ กลับไปแล้วอืม
อืม
อืม
อืมเลยรส
อารมณ์เหมือนกิน
อ๋อ
อืม
กิน
หอมหอมดี
ใบไม้ตาย
ใบไม้ตาย
มีแบบฝุ่นๆกลิ่นเหมือนฝุ่นๆขึ้นจมูก
โอ้กินเป็นฝุ่นๆด้วยอืม
อืม
คิดว่าเป็นรส
หวานหวาน
หวานหวานอ่ะ
พอกัดไปเรื่อยๆมันหวานนะ
อ่ะแต่ว่าเรื่องหวาน
อืม
อืม
แต่นั่นแหละ เปรี้ยแรกเลยคือฝุ่น
เปรี้ย ฝุ่นเหมือนฝุ่นฝุ่น
เหมือนกินใบไม้แห้ง
ขนมผิงว่าเหมือนฝุ่น
เออขนมผิงนะมันจะ
มันไม่เชิงงั้นมันเหมือนแบบ
อ่า
ถ่านที่ไหม้แล้วอะ
อ่า
ถ่านแบบผง
เหมือน
ผงถ่านอะไรเงี้ย
อะไรนะ เขาเรียกว่าชาอะไรนะมัน
ชาโคเหรอ
เอออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าชา
ชาโค เอออารมณ์ประมาณนั้นเหมือนเหมือนกินผงถ่านอะ
เออเออ อืม
เออ
เอาไหมเฉลยเฉลยหน่อย
เลย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์เปล่าว่าใช่อันนั้นอะ
เฉลยหน่อย
นายนายชัวร์เหรอมันมันมันในในโพยมีสองรสนะ
ชัวร์ไหมเออ <laughs> แอร์ชัวร์ไหม
กลิ่นคือรสมันเป็นอย่างนั้นไง
เออ
อืม
มันคือดินครับ
มันคือดิน
ดินอ่านั่นใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงเมื่อกี้
ธาตุธาตุดินธาตุดิน
อ่า
ธาตุดิน
อ่ะดิน
เม็ดดินเหรอวะน่ะเมื่อกี้เพิ่งรู้นะเนี่ยเออเออเออ
ดินนี่นี่นี่ดินอ่า
ดูอะไรก็ได้ที่อ่ะ สีแดงแล้วกันง่ายดี
สีแดงสีแดงดูเหมือนปลอดภัย
อ่าสีแดงนะ
ไม่ไม่คือเมื่อกี้ไม่เห็นนะว่าที่โพยบอกว่าอะไร
อ่ะ เออเออ
เนี่ย
เอาน้ำมาหลอก <laughs> เอาน้ำมาหลอก
ไหน
บอกไม่ถูกอะมันเหมือนแบบ
กัดกัดครั้งแรกนึกถึงอะไร
เออนึกถึงอะไร
นึกนึกถึงพวกเบอร์รี่อะราสเบอร์รี่อะไรพวกเนี้
เบอร์รี่
อ๋อลาเบอรี่
ยเชอร์รี่ something
อ๋อ
เชอรี่
เอาหวานเลย
เหมือนไหม
โอ้เชอ
เหมือนเหมือนเหมือน
ใช่ไหมเออ
รี่เลย
ถูกถูกถูก
โอ้นายเลือกของธรรมดาว่ะเออ
เออเรื่องธรรมดาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเลือกสีฟ้าอ่อนไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเลือกฟ้าเข้มน้ำเงินน้ำเงิน
ฟ้าอ่อน อ่ะไปอืมอืม
อันนี้นะครับน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน แป๊บหนึ่งทำใจก่อน
ผมก็ดูมากไม่ได้นะเดี๋ยว
อืม
รู้
ข้อเสียของคนอ่านออก
เออ
คนอ่านออกก็อย่าเพิ่งอ่าน อืม
กัดไปนึกถึงอะไร
เหมือนกินเนี่ยเคยกินเป๊ปซี่บูไหม
ตีบู
อ๋อ
เป๊ปซี่บูสมัยก่อนมันจะมีเป๊ปซี่บูอยู่อันหนึ่ง
อ๋อ
มันจะแบบ
สุดยอดแห่ง
อ๋อคล้ายๆกลิ่นจะว่าไงดีวะเหมือนฮาวายบูฮาวายเออบูฮาวายเนี่ยเออน้ำเงินเข้มเดี๋ยวผมว่าใช่
เออฮาวายอ่า เออบูฮาวาย
คิดว่าเป็นกลิ่นบูฮาวายอืม
โอเค
เฉลย
อืม
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่อ๋อ
อืมจบง่ายๆ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
งั้นผมต่อเลย
อืม
ไม่เป็นเสียเวลาเออเหมือนไข่ไดโนเสาร์ นะ
อ๋อ
กินของแปลก
ของแปลก
เออเหมือนเหมือนขนมไข่
น้ำตาล
ๆเฮ้ยลอง
เออไอเหมือนไอ้นี่เหมือนไข่นกกระทา
ไดโนเสาร์
ไก่นกกระทา
สีเหมือนไข่นกกระทาเออ
อืม ดมกิน ไม่มีกลิ่นเหมือนเดิม
<laughs> กินไม่ช่วยอะไรแน่นอน
งับ
คือมันมาในซองเดียวกันนะมันกลิ่นมันตีกันหมดแล้วอะ
เออกินมันอยู่ในนั้นแหละ
เหมือนอะไรเหมือนมัชเมลโล่อันนี้กัดไปแล้วเหมือนมัชเมลโล่
อืม
อืม
เฉลยให้เลยว่า
ไม่มีรสอื่นอืม
ใช่ถูกแล้วมัชเมลโล่เลยถูกไหม
มัชเมลโล่เลย โอเค
แม่นแม่นแม่นเก่งเก่งอันนี้แม่น
แม่นมาก
มัชเมลโล่มัชเมลโล่อันนั้นนะ
มาตามผมแล้ว
อืม
ปรากฏไม่ได้ถ่ายจบเลยนะเช็คกล้องก่อนเนี่ย
ไปไปเช็คก่อน
ไม่ไม่ ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวเรานี่ใหม่
ก็ก็มีอีกหลายเม็ดเออมีมีรีได้
นี่เหลือเม็ด งั้นเดี๋ยวขอ
ลุยเลยลุยเลย
อ่ะสีดำๆนี่แล้วกัน
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
คล้ายๆเหมือนสีโอริโอเลย
โอ้ยนั่นสิ
เออเออ
หล่นอ่ะเอาแล้วนะ
คงไม่ใช่โอริโออ่ะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่น่าใช่
อันนี้หมดเวลาพอดีเลย
อือหือ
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 กัดข้างใน
หายใจไม่ทั่วท้อง
เคยกินหมูกระทะแล้วแบบไม่ไหม้ปะ
อืม
หมูกระทะไม่ไหม้ หมายถึงตัวหมูไหม้หรือกระทะไหม้
ตัวหมูไม่ไหม้อ่ะ
อ๋อตัวหมูไม่ไหม้
ที่แม่งจะมีความรู้สึกว่าแบบขมขม
เออ
อ๋ออ๋อ
เผ็ดเผ็ด
อืมเผ็ดด้วย
เผ็ดด้วย
อืม
ขมขมไม่เผ็ด
ขมขมเผ็ดเผ็ดแต่มันไม่ใช่เผ็ดแบบพริกโดด
อ๋อไม่ได้กินลูกโดดไม่ได้
อืม
อืม
กินลูกพริกโดด
อืมอืม
อืมคือถ้าเรากินเล้งแล้วเจอพริกโดดอย่างเงี้ยเออมันจะแบบจี๊ดเลยกันแต่แบบ
อ่า เอ้ยอันนี้ไม่เหมือนไปกันสีม่วง
อ่ะเอาไปเอาไปอ่ะ
นี่แม่งคือแบบ นั่นอ่ะ แล้วสีมันดำอ่ะเขารู้สึกแบบแม่งเหมือนขี้เถ้าอ่ะขอเฉลยครับ
ขอเฉลยนะครับเฉลยคือ พริกไทยดำ
โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมเหมือนไหมเพราะมันเผ็ดเออก็งงว่ามันเผ็ดด้วยเหรอวะเออเว้ยไม่ใช่
เพราะมันเผ็ด โอเค
ได้เว้ย
เออพริกไทยดำ
พริกไทยดำใช่ไหมนี่ครับสีนี้ครับสีนี้เมื่อกี้นะ
โอเค ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องใช่ไหมนี่ครับสีนี้เรียบเรียบ
อืม
ไม่มีไม่มีใครเห็นนะครับ
อดกิน เชโลไม่เห็นเชโลไม่เห็นเฮ้ย
นี่ครับเชโลไม่เห็นครับเชโลไม่เห็น ผมว่าเนี่ยรสกล้วย ยังไม่ทันกินนะ
เออเดาก่อนเดาก่อนนะ
เห็นแค่เหลืองนะอ่าเหลืองนะเหลืองเหลืองแบบเหลืองจัดๆเลยนะ กินนะ
กิน
กิน
อืม
กล้วย
กล้วย
ไม่ต้องเฉลยเลย
ไม่ต้องเฉลยเลยใช่กล้วยกล้วยชัวร์อ่าสีเหลืองจบนะครับไม่ต้องเฉลยไม่ต้องดูละใช่ใช่แน่
กล้วยแน่นอน อ๋อ
คือถ้าเห็นผมหันหลังบ่อยไม่ใช่นะสั่งหมูกระทะไว้ต้องรอดูว่าเขามายังเดี๋ยวเขารอเกอร์
ๆอ่าใช่ครับ
กิน
ใช่
กินนี่เสร็จต้องไปกินหมูกระทะต่อล้าง
ล้างปาก
กินหมูกระทะต่อล้างท้องแล้ว
ปาก อ่าผมต่อเลยอ่ะ
อืมครับ
อะไรดีอ่ะ สีเขียวเหลือเยอะเออเขียว
สีเขียวอะไรเยอะ มีสามเขียวเข้มไม่
สามเขียวอันนี้เขียวเข้มนะ
เขียวเข้มเขียวกลางเขียวอ่อน
อ่าเขียวเข้ม
อันนี้เข้มสุด
เข้มสุดเลย
เข้มสุดเขียวเข้มสุด
กินไม่มีเหมือนเดิมเอ่อ
กลิ่น <laughs> ไม่มี
คือมองสีแล้วมัน เหมือนผิวอะโวคาโด
อ๋ออะโวคาโดอะโวคาโดกินกับแซลมอนนะนะ
แต่ว่า เออเออนะ
เออ
เออ
เออใช่ไหมใช่ไหม
ผิวผิวหน้าผิวมันนะเปลือกมันอะเปลือกมัน
ผิวผิว อืมอืม
กิน เค็มเอาไหม เค็มที่มือเลย
เค็มขึ้นมาเลยเค็มที่มือตัวเอง
กัดเข้าไปอืม กลิ่นหอมฟุ้งอ่ารสผลไม้
แล้วผลไม้อ่ะ
เดาว่าเป็นเมลอน
เมลอน
เมลอน
เมลอน เฉลยเลย
อืม
มันคือ watermelon
โอ้ใกล้เคียง
ใกล้เคียงคือแตงโม
ใกล้เคียง แตงโม
แตงโม
watermelon แตงโมนะครับ
เออ
เชิญครับ
เราต้องเก็บของที่มันอันตรายก่อนครับ
สีสีแปลก
เฮ้ยเรากินไปสองอันแล้วอะ
เอาเอาอันนี้แล้วกันอะไรก็ไม่รู้
เออ สีอะไรไม่รู้ว่ะม่วงม่วงขาว
ม่วง
ม่วงๆนะ
ขาวแปลกๆเปิดรอก่อน
อืม ไข่ไดโนเสาร์
ไม่มีกลิ่นเหมือนกันครับ คือ คือจะบอกว่าไงดีอะ พูดกันแบบตามตรงอะคืออ่านโพยมาแล้วอะ
เออ เออ
อืม
มันมันคือรสไส้กรอกไม่อย่างว่าแหละมันคือเขาเรียกอะไรอะมันคือวุ้นปรุงแต่งอะมันไม่มีทางที่มันจะเป็นเหมือนของ
อืม
อ่า
มันจริงๆได้อยู่แล้ว
อ๋อแต่ขนาดฝุ่นยังเหมือนเลยนะ
ก็จริงอะ
เออมันก็เก่งอยู่นะ
อืมอืมอืม
อืม
อ่ะมาตาเรา
แต่ใครเนี่ย
เมื่อกี้เขียวใช่ไหม
อืม
ทางนั้นม่วง
อืม
ผมมาทางอ่อนเหมือนเดิมนี่เหลืองอ่อน
อะไรเลมอน
เหลืองใสๆ เดาเดาเลยนะ คิดว่าเป็นมะนาวเนี่ยแหละเลมอนเนี่ย
มอนเลมอน แมป รู้สึกจะผิดคาดนะ
มันเปรี้ยวแล้วตอนแรกคิดอยู่เอ๊ะทำไมมันไม่เปรี้ยวทีวะ
อ๋อสรุปมะนาวมะนาว
อ๋อ
มะนาวมะนาวแน่นอน
แหละ อ๋อ
โอเค
อ่ะงั้นต่อเลยอันนี้อันนี้อันนี้นี่
อ้าว
อ่าสีแปลกๆชมอ่า
ไม่เปลี่ยนเออ ชมพูแปลกๆนะฮะ
ชมพูแปลกๆสีแบบ
นี่ ดมมีกลิ่นเหมือนเดิม เคี้ยว คำแรกก็อารมณ์แบบ bubble gum
บับเบิ้ลครับ
อืม
bubble gum เลยอะอ่ะ bubble gum เลยอ่ะ
bubble gum bubble gum เลย
หมักฝรั่ง
ฝรั่งดูเฉลยให้
อืม
เฉลยมันเขียนว่า tutti frutti อ่ะ tutti frutti อ่ะมันคืออะไร
อื ม
ก็คือรสผลไม้รวมแหละดูแล้ว
อีกก็แบบรสผลไม้ผลไม้
อ๋อมันมันมันรู้เหรอเออเออ
กลิ่นผลไม้รสผลไม้
ไหนลองดิ
อืม
อ่ะไม้ลองอ่ะเมื่อกี้ไออันอันนี้แหละอันนี้แหละ
อ่ะอันไหน ฟุตตี้เลยเหรอ
อืม
ใช่ใช่ใช่ frutti
ฟุตตี้ฟุตตี้ อะเหมือนหมักฝรั่ง
อืม
เออเหมือน
หมักฝรั่งเลยอะ
เอาฝรั่งอะไรวะ
เออ
คือนึกออกว่าเคยกินตอนเด็กๆอ่ะรสเนี้ย
เอ่อคล้ายๆกับของริกลี่รสสีเหลือง
เออเออใช่
เออ
สีเหลือง
มันคือสีเหลือง
อืม
ใช่ครับเฮ้ยใครอยากลองรสสบู่กันไหมนี่
ไม่ไม่ ไม่เราเราดึงเดี๋ยวสบู่ไว้ก่อน
อ่าสบู่
เอางี้แล้วกันสีอ่อน
ดึงไงโอ้
สีอ่อน
น่าจะปลอดภัย
อืม
เขียวอ่อนอ่อนสุด
มันคือ นึกถึงอะไร
ดูเฉลยไปแล้ว
บอกไม่ถูกอะแม่งแม่งอ่อนมากอะ
กลิ่นอ่อนเหมือน
รสแม่งอ่อนมากอะคือ
มัน
อ่ะเนี่ยสีเขียวอ่อน
เปรี้ยวไหม
คือคือคือช่วยชิมให้หน่อยดิ
อ่ะถือไว้
เปรี้ยวไหม
อ่ะช่วยชิม
แล้วบอกบอกเดี๋ยวมันคืออะไรมันไม่ได้รสชาติเปรี้ยวอะ
แต่ให้มึงทายเดี๋ยวกูเคี้ยวด้วย
เขียวเขียวอ่อนเขียวอ่อน
เขียวอ่อน
ไม่มีกลิ่นเหมือนเดิม
อือหือ
บอกไม่ถูกจริงๆอะ
อันแรกมันหวานมาก่อนแล้วก็กลิ่นเฉพาะตัว
มัน มันหายไปเลย
มันหอมหอมนะเว้ย
เออแต่มัน
เออมันหอมมากนะแต่เฉลย
เออรบกวนหน่อยเถอะเฉลย
เฉลยคือหญ้า
ยาก
ใช่กลิ่นหญ้าเอากินอีกทีอะ
รสยาก
เหมือนไหมหญ้าอะ
ไอสัตว์เป็นควายเฉยเลย
เป็นควายเลย
อย่าลืมตัดเสียงนะ
อันนี้เหลืองนี้น่าจะยัง
อ๋อ
เหลืองแบบมีสี เนี่ยมันมีเหลืองเข้มมันมีเหลืองเข้มกับไม่เข้มด้วย
เอออ่าอันนั้น
ลองดู
โอ้โห
อะไรวะ
อันนี้เดิม
คืออะไรวะ
อีกอ่ะ
กลิ่นอ้วกเปล่า
ไอ้อันเหลืองเมื่อกี้เหรอ
เออมันเป็นเหลืองอ่อนแบบมีสีอะ
เหลืองแบบมีจุดๆมันคือ
อย่างเลวอ่ะคืออะไรวะ
หาดิ แต่แบลไม่ถูกอ่ะ
เหลืองอ่อนมี
เรื่องแบบเหลืองอ่อนแล้วมีจุดๆเต็มไปเลยอะ ดูไอ้นี่ดิแต่มันรสชาติแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นหวานหวาน
มีเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหมคำแรกมีเปรี้ยวนิดนึง
เรียบร้อยไป
บ้าวกำลังจะบอกว่ารู้แล้วเมื่อกี้คืออะไร
อืม
เมื่อกี้ไม่ใช่อ้วกรู้แล้ว
คือ
มันคือไข่เน่า
<laughs> ชมพูนี่ผมไม่เห็น
อ่าเนี่ย อ่า
เออชมพูแล้วก็มีจุดๆนะจุดรอบๆน่าจะหมดแล้วแหละสิบนาทีเนี่ย
อืมไม่เป็นไรหรอก
อ่ะสีชมพูเอ๊ะ
เสียงพู
ไม่มีกลิ่นเหมือนเดิม เอาปากเคี้ยว
เราดูโพยอะไร
หวานหวาน
อืม
น้ำหอม น่าจะไอ้ฟุตตี้ฟุตตี้เมื่อกี้
เพื่อนเดาว่าอะไร
ก็ฟุตตี้ฟุตตี้อ่ะเหมือนที่กินไปแล้วอ่ะ
ตีตีเหมือนไอ้นั่นแต่เนี้ยเมื่อกี้มันคือ candy floss
อืม
candy แล้วก็ F L O S S อ่ะ
อืมอืม อืม
candy floss
F L
เออ
กินแบบ
อ๋อ
เออ candy floss เหมือนกับ
เป็นฟรอส
เหมือนกับลูกอมแบบ
เอ่อสายไหมสายไหม
สายไหมเออมือสายไหม
สายไหมสายไหม
อ่ะเขียวกลาง
อ้าวเขียวกลาง
เขียวกลางเมื่อกี้โดนเขียวอ่อนไป
อันนี้สบาย
อืม ดูแล้ว
รู้แล้วพอกินอันแรกเลย
รู้แล้ว
อ้าว
กินก่อนมาถ่าย
เออ อันนี้คือ แอปเปิล
แอปเปิล
เปิ้ล
แต่รสชาติอ่ะ
อ่ายังไม่เคยลอง เหมือนไหมแอปเปิล
เหมือนไหมเหมือนอันแรกปะ
อ่ะอันนี้อันนี้แอปเปิลอ่ะลอง อันนี้รสปลอดภัยไงเลยให้ลองได้
ลองได้
อืมอ่ะ สีเขียวนะ
เออ
แฟนต้าน้ำเขียวอ่ะ
อืม
มันเหมือนแอปเปิลเขียวมากกว่าแอปเปิลแดงป่ะ
ใช่แอปเปิลเขียว
มันเปรี้ยวๆอย่างนึงใครอยากลองสบู่
เขียวโซดา
เหลือเม็ดสุดท้าย
แมว
เฮ้ยมันหอม
หอมปุ๊บงับเลยโอ้โห จัดไปครับ
แบบดูทำเคี้ยวไม่หมดเลย เหมือนคนทำอะไรผิดอะแม่งหันหลังตลอดเลย
อืมใช่
เออเหมือนคนอะไรผิดดูละดู
ผมลองกล้วยนะขอลองกล้วย
กล้วยกล้วยลองกล้วยใครชอบอันนี้เราเริ่มเริ่มเริ่มรู้กันหมดแล้ว
อ่ากล้วย กล้วยกล้วย
เป็นไง <laughs> กูโดนอันแรกเลย คือมันหอมแบบ
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยมันเป็นไง
เออ ไม่รู้อะคือว่ามันหอมมากหอมแบบหอมแบบสะอาดอะ
หอมสะอาดเกิน
เหมือนกินขิงอะ
เออ
สรุปก็โดยรวมก็ไม่ได้แย่เลย
อืม
อืม
เจอไข่เน่าเข้าไปทีเดียวเลย ไม่ได้เลยไข่เน่าเลย
อืมมาเมโลนี่มาเมโลจริง
อืมไม่รู้ไม่รู้
มาไม่โลเลย
ไม่มีไข่เน่าให้ลองแล้ว แม่จะเอา
ของแรของแร
จะแกล้งเพื่อนซะหน่อยโดนแล้วอ่ะโอเค
โอ้ โดนเอง
วันนี้ก็น่าจะครบแล้วฮะที่เหลือมันเป็นรสชาติที่ที่ลองหมดแล้วนะครับ
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับอันนี้ทำเล่นๆครับสนุกสนุกนะครับใครได้ดูจนจบคลิปก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ว่างๆเดี๋ยวมาผมทำอะไรเล่นนะขำๆอยากจะให้เพื่อนสนุกสนุกสนุกกันนะครับนะครับผมวันนี้ก็
มาครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายคนดู
กดไลค์ด้วย
สวัสดี
ด้วยนะครับ
นะกดไลค์ด้วย
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขำๆนะครับเดี๋ยวจะทำอะไรสนุกสนุกมาให้ดูอีกนะครับ
subscribe กระดิ่งด้วยนะกระดิ่งด้วยอย่าลืม
ใช่ใช่
เย้หมูกระทะมาแล้ว
ไปกินกิน
กิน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 
เออว่ะพอดีมากเลยอ่ะมาจริงๆนะครับไม่ได้ล้อเล่นขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วเนี่ย ไปจ่ายตังค์ด้วยไหม ไอ้นี่ทำไงกับมันดี เอาไปให้ใครอื่นลองนี่ครับลูกอม